งั้นเดี๋ยวเราจะไปปลูกแตงโมกันตรงนี้เลยนะคะ ไม่มีแดดแล้วค่ะ สามารถปลูกได้สบายเลยค่ะ ไม่ร้อนค่ะ ตามแม่ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่มุมเดิมอีกแล้วนะคะ ในสวนของแม่เย็นๆ อากาศเย็นๆอย่างนี้นะคะ ตอนเย็นนะคะ ก็วันนี้เราจะไปปลูกแตงโม ใครที่ยังไม่รู้ไปดูคลิปกันก่อนของแม่ค่ะ เพราะแม่เพาะเมล็ดแตงโมไว้นะคะ แล้ววันนี้ออกแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา2 อาทิตย์แล้วค่ะ ตึดึน ก็จะมีแตงโมกับ ถั่วพลู แม่เพาะแตงโมกับต้นถั่วพลูนะคะไว้ ก็ตอนนี้แตงโมเอาลงดินได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปลงในสวนกันนะคะ ดินที่ไถไว้เนาะ ก็เดี๋ยวเราจะไปลงดินกันพร้อมโตแล้วค่ะ ตามแม่ไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่เราจะปลูกแล้ว ตรงข้างหลังแม่ตรงนี้ ปู่เขาน่าจะปลูก ข้าวโพดไว้นะคะ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวแม่จะปลูกแตงโม และตรงนั้นก็คือแก้วมังกรของแม่เองยังไม่ได้ตัดหญ้าเลยนะคะ เดี๋ยวกำลังจะตัดหญ้าเนาะ โอเค เดี๋ยวตามแม่ไปดูเลยค่ะ ว่าเราจะปลูกกันยังไงมั่ง ก็มี แม่คิดว่ามันเหลือตอนเนี้ย ไม่กี่ต้นเองค่ะ ไม่กี่ต้นเอง ก็เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเราปลูกแล้วมันจะรอดกี่ต้นแล้วเราจะได้ลูกกันเยอะไหม เดี๋ยวไปติดตามเลยค่ะ ค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ต้น ถั่วพูนะคะ ถั่วพูอารมณ์เหมือนกำลังจะเป็นแมลงเลยค่ะ เดี๋ยวเราต้องใส่ยา น้ำส้มควันไม้นะคะ ก็ลงได้แล้ว เดี๋ยวแม่จะเอาลงในกระถางค่ะ เพราะว่ามันดูแลง่ายกว่า อันนี้แตงโมใช่หมดเลย แล้วก็มีน้องหนอนแอบกินด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาไปลงกันเลย เดี๋ยวมารอลุ้นกันค่ะว่าจะรอดอยู่กี่ต้นเนาะ ถั่วพูเดี๋ยว แม่ไปลงกระถางข้างใน เดี๋ยวไปดูกันอีกทีค่ะ เดี๋ยวขอปลูกแตงโมให้เรียบร้อยก่อนละกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาปลูกกันเลยนะคะ มันอยู่ในบล็อกค่ะ มันเอาออกมาง่าย เพราะว่าก่อนปลูกเราไม่ต้องให้น้ำนะคะ เวลาดึงออกมาก็แบบนี้เลยค่ะ ต้นนี้ลูกชายใส่ค่ะ ตั้ง3ต้นน่ะ <laughs> รากเยอะมากค่ะ ที่เราเพาะไว้
ไหน นี่ค่ะ ปลูกไหน
ระวังเหยียบนะลูก ที่ปังยืนอยู่อ่ะ
ตรงไหน ฮะ
นี่ไง
โอ้โห
ระวังเหยียบนะ
โอ้ฮะไม่เป็นไร
ไม่เอานะมันคือต้นถั่วพูครับลูกปังเอาต้นถั่วพูมาให้แม่จริงๆด้วย ต้องเอาฝั่งนี้ครับ
ฮะ นี่คือต้นอะไรอ่ะ
ต้นถั่วพูอันนั้นแม่จะเอาไปใส่ในกระถาง
นี่เหรอ นี่เหรอ ต้น
มันต้องดันอย่างนี้ลูก มันต้องดันข้างล่าง
มันต้องดัน
นี่ไม่งั้นมันขาด รากมันขาดมันก็จะตาย
นี่คือต้นอะไรอ่ะ ฮะ
ต้นถั่วพูครับ
แต่ ต้น
ต้นแตงโมอยู่ฝั่งนี้
แตงโมเป็นแบบนี้เหรอ เนี่ย
อันนี้มันจะขาดแล้วนะ ปังอย่าดึงมาอย่างนี้สิ ตายเลยนะ
ตายเลย
ระวังเหยียบ ระวังเหยียบ ระวังเหยียบ
ต้นไหน ฮะ ต้นแตงโมอยู่ไหน แม่ ต้นแตงโมอยู่ไหน
อยู่ฝั่งนี้ไง
ฝั่งนี้เหรอ ต้นที่ในกระถางอ่ะ มันอยู่ตรงไหน ตรงที่ฟังหยิบนั่นเหรอ
ใช่ ปังอย่าดึงอย่างนั้น ปังต้องเอาข้างล่าง เอามือใส่ข้างล่างก็บีบ ให้มันออกมาแบบนี้
อ่ะนี่ ใส่ตรงไหน นี่คือต้นอะไร คือตรงนี้ โอ้ย โอ้ย แมม แมมนี่นี่ โอ้ยเออ อ่ะฮะนี่นี่ เฮีย แมมข้างหลังคือต้นอะไร
แก้วมังกร
อ๋อ มันมีหนามด้วยเหรอต้นแก้วมังกรอ่ะ
อืม
นี่ ต้องเอามือถืออยู่อะ
ที่ฟังเหยียบเห็นไหมตายแล้ว
โอ้ย เออ ที่ไหนเนาะมันจะที่ไหน ไปเลยไปเลยที่เป็นหาแล้วหาเลย
โอเคค่ะ วันนี้ภารกิจปลูกแตงโมของแม่ก็สำเร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่จะไปปลูกถั่วพูต่อนะคะ ที่หน้าบ้านตรงนู้นเนาะ เพราะว่าเราปลูกใส่กระถางค่ะ เพราะมันเป็น ไม้เลื้อยอะค่ะ ไม้เลื้อยเนาะ เพราะว่าถ้าเราปลูกลงพื้นเนี่ยมันก็กระจายไปเรื่อยเลย แม่ก็เลยหาวิธีใหม่โดยการปลูกใส่กระถาง แล้วก็เอาไม้เสียบตรงกลาง ให้มันขึ้นตามไม้อย่างเงี้ยค่ะเนาะ มันจะดูแลง่ายกว่าแล้วก็เก็บง่ายมากค่ะ โอเค งั้นคลิปนี้ปลูกแตงโมของแม่ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ เดี๋ยวมาติดตามกันต่อไปว่าแตงโมแม่จะออกผลเมื่อไหร่เยอะ ได้มากได้น้อยแค่ไหน เดี๋ยวมาติดตามกันต่อไปนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็น EP ไหนคลิปไหนนะคะ งั้นคลิปนี้แม่ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ